Hi สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะไข่มุกก็จะมารีวิวสกุชชี่โฮมเมดทั้งหมดเลย เย่ก็อยากรู้แล้วสิ ก็ไปดูชิ้นแรกกันเลยค่ะ ก็ชิ้นแรกนะคะ ก็จะเป็นชิ้นใหญ่ๆหน่อยเนาะ เป็น Hello Kitty เป็นโบนะคะ นี่นะ อันนี้ขอบอกเลยนะคะ slow เพราะถุงนะคะ เพราะตัวมันแบบไร้ความ slow มากเลยนะคะ ก็เลยเอาถุงบ้าๆอันนึงมาใส่นะคะ ก็อันนี้นะคะก็จะมี tag มี ball chain เรียบร้อยแล้วนะ นี่ก็ tag นะคะ เขียนว่า Hello Kitty เฉยๆนะ จริงๆ tag มันมีสองด้านนะคะ แต่จำไม่ได้ว่าอีกด้านหนึ่งมันเขียนว่าอะไรเนาะ อ่ะ อันต่อไปนะคะก็จะเป็นอันนี้นะคะ เป็นจิ๋วๆบ้างเนาะ นี่นะคะ ก็จะเป็นเป็นปังอันนึงนะ เหลืองๆนะ อันนี้ slow นะคะ นี่นะ เหมาะกับการพาไปเดินเที่ยวมากเลยนะคะ เพราะว่าชิ้นมันเล็กพกพาง่ายนะคะ อันต่อไปก็ชิ้นนี้นะคะ ก็จะเป็นพุดดิ้งถั่วแดงนะ จริงๆมันแบบสลับด้านกันนะคะ จริงๆคือสีเหลืองมันอยู่ด้านล่างเนาะ แล้วสีแดงมันก็ลาดอยู่ด้านบนนะคะ เดี๋ยวเราจะบีบด้านนี้แล้วกันเนาะ นี่เนาะ slow นะคะ อันนี้ slow เพราะตัวมันเองนะคะ อันนี้ก็จะมี tag กับ ball chain เหมือนกันนะคะ เขียนว่า I love squishy นะคะ นี่นะ แล้วก็มีลายเซ็นบ้าๆอันนึงนะคะ อันต่อไปก็จะเป็นอันนี้นะคะ นี่เป็นส้มนะคะ อันนี้คือชอบมากเลยนะคะ ก็ยังไม่ได้ใส่แพ็กเกจเลยเนาะ อันนี้คือทำล่าสุดนะคะ นี่นะก็จะเป็นส้มหน้ายิ้มแล้วก็มีใบนะคะ แล้วก็มีเป็นยำโรด้านหลังนะ นี่นะ เดี๋ยวจะบีบให้ดูนะคะ อันนี้คือ slow มากเลยนะคะ นี่นะ นี่นะคะ ขึ้นช้ามากเลยเนาะ อันต่อไปนะคะก็จะเป็นอันนี้นะ อันนี้คือหอมมากเลยนะคะ อันนี้เป็นขนมถ้วยฟูนะคะ นี่ ก็ยังไม่ได้ทำแพ็กเกจเหมือนกันนะ อันนี้เป็นชิ้นแรกที่ทำเองนะคะ แต่ว่าที่ยังไม่ทำแพ็กเกจนะคะ เพราะว่าขี้เกียจทำนะคะ เพราะว่ามันไม่ slow นะ ก็ไม่รู้จะทำแพ็กเกจไปเพื่ออะไรเนาะ แล้วชิ้นมันก็เล็กเนาะ ไม่น่าทำแพ็กเกจเท่าไหร่นะคะ ที่ชอบทำแพ็กเกจก็จะเป็นชิ้นใหญ่ๆเนาะ แล้วก็จะเป็นชิ้นจิ๋วไปเลยนะคะ อันต่อไปนะคะก็จะเป็นเซตเซตบ้างเนาะ เซตนี้คือไข่มุกชอบมากเลยนะคะ เป็นเซตสามสหายเต้าหู้ยี้นะคะ นี่ก็จะมีเป็นพี่ใหญ่นะคะ เป็นสีส้มนี่นะคะ เดี๋ยวจะแกะมาให้ดูนะคะ นี่นะคะสีส้มนะคะ ก็ไม่ค่อย slow นะคะ แต่สีฉูดฉาดมากเลยเนาะ นี่นะคะ กลิ่นก็ไม่หอมนะคะ ไม่มีกลิ่นเลยนะคะ อ่ะ อันต่อไปนะคะก็จะเป็นพี่กลางนะคะ เป็นสีเขียวเนาะ แล้วก็เป็นกลิ่นมะลินะคะ นี่นะ อันนี้ก็ slow นิดๆนะคะ นี่นะ นี่นะคะ ก็ อันต่อไปนะคะก็จะเป็นน้องเล็กนะคะ อันนี้นะ ก้อนแบบเหลี่ยมๆนะคะ น้องเล็กรู้สึกว่าจะสโลว์สุดเลยนะคะ นี่นะ ค่ะ ก็ นี่นะคะก็เป็นสามสหายเต้าหู้นะคะ ที่ไข่มุกชอบเอาไว้เล่นหัวนอนนะคะ เวลานอนไม่หลับนะคะ อ่ะ อันต่อไปนะคะ ก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ นี่นะ เป็นเหมือนสตรอเบอรี่เน่ามากๆเลยนะคะ เพราะว่าสีมันแบบอย่างนี้นะ มันจะดำๆแดงๆเลือดๆเนาะ อันนี้ slow มากเลยนะคะ อันนี้คือชอบนะ แต่ไม่กล้าเอาไปเล่นที่ไหนเลย คือมันน่าเกลียดนะคะ มันจะดำๆแดงๆยังไงก็ไม่รู้เนาะ มันเหมือนสตรอเบอรี่กำลังจะเสียนะคะ นี่นะ ก็ slow มากแล้วก็มีเสียงลมนะคะ นี่นะ ค่ะ ก็เก็บไว้ในถุงซิปล็อกอย่างดีนะ เพราะมันมีกลิ่นเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่นะคะ อันไหนมีกลิ่นไข่มุกก็อาจจะใส่ไว้ในถุงนะคะ ก็อันนี้นะคะก็จะเป็นปังแผ่นราดซอสชาเขียวนะ นี่นะ ก็แปะสกอตเทปดำไว้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีกลิ่นที่หอมมากเลยนะอันนี้ ถ้าเกิดว่าอยากบีบทีนึงคือต้องเอาสกอตเทปดำออกเลยนะเนี่ย แล้วก็มี tag เป็น ball chain นะคะ นี่ก็เขียนว่า Love Bed มุกสกุชี่นะ นี่นะ ก็นุ่ม slow นิดๆนะคะ ก็อันต่อไปนะคะก็จะเป็นอันนี้เลย เป็นปังแผ่นบางๆอันนึงนะคะ อันนี้คือไม่มีความรู้สึกว่ามัน slow หรือไม่ slow นะคะ เพราะว่ามันบางมากเลยนะคะ ก็ไม่รู้จะทำมาเพื่ออะไรนะคะ ถ้าเกิดบางขนาดนี้นะคะ แล้วก็จะมีแบบสองสีนะคะ เป็นสีออกแดงๆขั้นกับส้มๆนะคะ ถ้าเกิดว่าถุงมันไม่สะท้อนกับแสงนะคะ นี่นะ ก็อันต่อไปนะ ก็จะเป็นขนมปังฮาโลวีนนะคะ คืออันนี้ตั้งใจจะทำแบบให้มัน เออเขาเรียกนะ เข้าช่วงเทศกาลฮาโลวีนนะคะ ก็ทำมาได้สักพักหนึ่งแล้วเนาะ นี่นะ ก็นุ่ม slow นิดๆนะคะ นี่นะ หน้าคือดำมากเลยนะคะ อันต่อไปก็จะเป็นอันนี้นะคะ ก็เป็นแครกเกอร์นะคะ นี่นะ เป็นข้าวเกรียบแครกเกอร์นะคะ จะเป็นสองสีเนาะ เป็นสีส้มๆกับแดงๆชมพูเข้มนะคะ นี่นะ เสียงดังเหมือนกันนะคะ อ่า อันนี้นะคะก็จะเป็น ลืมชื่ออีก เป็นต้นหอมนะคะ ต้นหอมจิ๋วนะนี่นะ ก็อันนี้ไม่ slow นะคะ แต่อันนี้คือชอบในความจิ๋วของมันนะคะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลทั้งหมดนี่นะคะ ก็อืมไข่มุกทำเล่นนะคะ ไม่ได้ขายนะคะ ก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย